เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนูบายยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุกสองเดือนกับ Food News
คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงอาหารว่างของคนจีนที่ขึ้นชื่อที่สุดก็ต้องเป็นพวกแต่เตี้ยมหรือว่าติ่มซำนะคุณผู้ชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งซาลาเปานะอุ้ยคนจีนเขานิยมรับประทานแล้วหลายคนก็บอกว่าอยากทำซาลาเปารับประทานเองวันนี้ก็เลยจะทำซาลาเปาใบเตยไส้ไก่ แป้งทำซาลาเปาคุณผู้ชมก็คงต้องดูนะเขาจะเขียนไว้ว่าแป้งสาลีชนิดพิเศษใส่แป้งลงไปในอ่างผสมซะก่อน ตามด้วยน้ำตาลทราย ผงฟู เกลือป่น ยีสต์ ใส่น้ำใบเตย กลัวจะเขียวไม่พอก็สีเขียวผสมอาหารลงไปอีกสักนิดหนึ่งสองสามหยด แล้วก็จัดการผสมซะให้เข้ากัน ผสมผสมของแป้งรวมตัวกันแบบนี้นะคุณผู้ชมคือจับตัวแล้ว อ่ะคุณผู้ชมดูว่าลักษณะเป็นแบบไหน นี่ไง แป้งจับตัวกันเป็นก้อนแบบนี้เราก็ใส่เนยขาวลงไป พอใส่เนยขาวลงไปปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมไม่ต้องทำอะไรเลยนะให้เครื่องทำงานนวดผสมไปจนกระทั่งครบสิบห้านาทีในระหว่างที่เครื่องกำลังนวดแป้งอยู่เราก็มาเตรียมไส้ไก่กันนะครับสำหรับไส้ไก่ของเรามีเครื่องปรุงดังนี้นะคุณผู้ชม เราจะใช้เนื้ออกไก่บดละเอียด เห็ดหอมแช่น้ำจนนิ่มแล้วก็หั่นละเอียดแบบนี้เลยคุณผู้ชมแครอทสับ ให้สีสันที่สวยชวนรับประทานมากยิ่งขึ้น อันนี้เป็นแห้วนะคุณผู้ชมแห้วกระป๋องหรือแห้วสดก็ได้แต่วันนี้ใช้เป็นแห้วกระป๋องหั่นละเอียด หอมหัวใหญ่ สับละเอียดเลยแป้งข้าวโพดเพื่อให้ส่วนผสมมันเกาะกัน น้ำตาลทรายเพื่อให้หวานหวานชวนรับประทาน ต้นหอม ซอยฝอยๆใส่ลงไปด้วย รสชาติจะให้อร่อยก็ซอสปรุงรสจะทำให้ไส้ไก่ของเราหอมน่ารับประทานยิ่งขึ้น ซอสหอยนางรมก็ใส่ด้วยเช่นเดียวกัน พริกไทยป่น น้ำมันงา คลุกเคล้าเครื่องปรุงทั้งหมดให้เข้ากัน แป้งเราก็ผสมได้ที่แล้วนะครับ เราได้แป้งที่ผสมได้ที่แล้วนะคุณผู้ชม เสร็จแล้วเราก็จัดการใช้ลูกกลิ้งนะคุณผู้ชม เมื่อหยิบขึ้นมานะคุณผู้ชมก็เอาด้านที่มีแป้งฝุ่นเนี่ยปัดปัดออก ใช้ที่ตักไอศครีม ตักไส้เราจะได้น้ำหนักไส้เท่ากัน ใช้นิ้วแตะแป้งนวลเล็กน้อย แล้วทำการจับจีบซะ ได้ซาลาเปาเป็นลูกแบบนี้ คุณผู้ชมเราก็วางบนกระดาษขาว นึ่งในลังถึงที่มีน้ำเดือดสักครู่หนึ่ง เราก็จะได้ซาลาเปาใบเตยไส้ไก่นะครับ โอ้แม่เจ้า ประสบความสำเร็จฉันเปิดร้านซาลาเปาได้แน่นอน <laughs> อุยตายนิ่มขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย อุ้ยหนึ่งลูก เห็นไหมคุณผู้ชม น่าทานมากๆ สองเอาลูกไหนดีล่ะอุ้ยลูกนี้ลูกนี้ภูมิใจนำเหนอ สาม
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับปวชและหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท ยิ่งศักดิ์ฟู้ด ดอท คอม